ก็ตอนนี้กลับมาจาก พัทลุงแล้วนะครับพัทลุงก็มาที่หน้า ไอ้นี่โรงพยาบาลรวมแปดนะครับก็แวะเจอลูกชิ้นพอตั้งยิดเดี๋ยวเอาไปกินเจ้าเจนีกินร้อยกับเด็กๆเดี๋ยวมาชมบรรยากาศโอ้โหนี่ครับในเมืองตรัง ซึ่งเมืองตรังไปเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยอยู่ ร้านลูกชิ้น อะไรวะ
หกสิบบาท
อ่ะ อันนี้ก็มี อันนี้ยำเบอร์ โอ้ยำก็มียำทะเล เอาไหมวะ ไอ้นั่นก็บอกก็ได้ ยำทะเลนี่ครับ สดๆเลยกุ้ง กับกุ้งสดๆเลยนะครับ ใกล้ทุกวันใกล้ทุกวันเนี่ยนะ ใกล้ทุกวันเนี่ยนะ มันนะ ปิดปิดไปเลยนี่ ปิดนึงก่อน ปิดปิดตีหนึ่งนะครับปิดตีหนึ่ง เวนี้ต้องเจอเรากินก่อนครับนะ นี่นะอ๋อเดี๋ยว โอเค
มันนี่ ยามันนี่คาบานมากับฉันไม่งั้นอยู่
อยู่หน้าเซเว่นนะครับหน้าเซเว่น ร้านนี้กินร้อยครับผมมาเจอประจำร้านมุสลิมเรานะครับร้านอิสลามกินร้อยลูกชิ้นยำแล้วก็ทอดนะครับทอดยำกินร้อย ได้แล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ลูกชิ้น พร้อมปรุงเลยนะครับ โอเค เดินทาง กันต่อแล้วนะครับนี่ นี่ครับ กินโอ้โหเหนื่อยต้องกินก้อนแล้วครับ
ตอนนี้ต้องเลิก
อืม นุ่มกรอบเลยครับ อืม
ยิ่งฝันไกล ยิ่งต้องไปให้ไวกว่า
ร้านอยู่หน้าเซเว่นครับ อยู่ติดกับ
อัพทุก mission ให้เป็นไปได้
โรงแรมเซเว่น
ด้วยวงเงินเพื่อธุรกิจโตทันใจ
ใกล้ๆโรงพยาบาล
อนุมัติสูงสุดหนึ่งล้านบาท
กลางรวมแปดครับ ร้านนี้มา โยกกับ ลูกลูกชิ้นทอดกินด้วย
กดอัพเงินทันใจ สมัครได้เองในแอป เอส ซี บี Easy
เราทำงานเกี่ยวกับคอนเทนต์เวลาตัดต่องานเราจะทำในโทรศัพท์อยู่แล้ว เครื่องเก่าอะทำปุ๊บ
อืม
อยู่ๆมันเด้งแล้วเราก็ต้องมานั่งเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นพอเปลี่ยนมาใช้ iPhone มันลื่นมันสะดวกมันง่าย งานก็ตัดต่อเนียนขึ้นเห็นได้ชัดว่าคุณภาพสูงขึ้น น่าจะเปลี่ยนมาตั้งนานแล้ว สวัสดีหนูชื่อมีนและหนูเปลี่ยนมาใช้ iPhone
เจอ มาที่บ้านนะครับเจอรัฐบาล โอเคครับ เดินทางต่อละ โอเคไป